เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพูดพูด
อืมเกริ่นเกริ่นไว้ก่อนอ่าอ่า
ก็คือเดี๋ยว เกริ่นไว้ก่อนนะ
อ่ะเราคิด
ตัวของ
อ่าฮะ
หิรัญยักษ์เนี่ย
อ่ะ
หิรัญยักษ์ตัว อ่า ตัวน้องเนี่ยที่ถูกนรสิงห์ฆ่าเนี่ย ก็กลับชาติไปเกิดเป็นกุมภกรรณน้องของทศกัณฐ์เหมือนกัน
<laughs> ไปตัวร้ายอีกทีหนึ่งสินะ
ก็ ก็เป็นตัวร้าย <chuckles> แต่ถ้าถามว่า
อืม
อ่า ในการตายของทศกัณฐ์ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งมาพูดถึงทศกัณฐ์กับกุมภกรรณหน่อยนะ ก็คือจริง
อืมอืม
ๆ แล้วเนี่ย กุมภกรรณกับทศกัณฐ์เนี่ยไม่ได้เป็นยักษ์ที่ ที่ร้ายมาตั้งแต่แรก หรือว่าจำเป็นจะต้องมาสู้กับพระรามเพื่อไอ้นี่นะ
ใช่
คือเขา
ใช่ใช่จำได้อยู่
เขาทำผิดบนสวรรค์ ทำผิดบนสวรรค์
ใช่
เสร็จแล้วก็โดนสาปให้มาใช้ชีวิตอยู่เป็นอสูรอยู่บนโลก
อืม
แล้วก็ อ่า เขาก็เลยไปขอร้องให้พระนารายณ์เนี่ยมาฆ่าเขา เพื่อให้เขากลับไปสู่สรวงสวรรค์
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ใช่ ๆ ๆ ฉะนั้นก็เลย
ก็เป็น อืม
อ่า
ถ้าตามลารามายะก็จะจะประมาณนั้นแหละมั้งแต่ถ้าเกิดเป็นรามเกียรติ์ก็คือแบบว่าฉันอยากจะสู้กับพวกแกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ชนะให้ได้ในฐานะที่เป็น คนที่เป็นคนที่เหนือกว่าอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่า
อืม
เหมือนประมาณว่าตอนนั้นที่สู้ในเมืองสวรรค์น่ะแล้วรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบ อืมป่ะ
อืม อือ ๆ
แล้วพอเราคิดว่าแบบว่าไหนลองให้พวกแกเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วฉันเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่งกว่าเป็นยักษ์หรือเป็นอะไรก็ตามอ่ะฉันเชื่อว่าฉันจะชนะพวกแกได้อะไรประมาณนั้นป่ะ
อือฮึ อา
อืม
ซึ่ง ซึ่ง ถ้าเอาเพียว ๆ นี่ก็ยากอยู่ <chuckles> ก็ดันมีผู้ช่วยสนับสนุน
อืม
ซัปพอร์ตเยอะ <chuckles>
<laughs> ใช่
มีโรบินเยอะ <chuckles>
แบบประมาณมามาตัวต่อตัวดีหลังเซเว่นอะไรเงี้ย
อะ อะ ทีนี้อวตารร่างต่อไปเนี่ย ก็คือจาก จากนรสิงห์ต่อไปเนี่ยเป็น เป็นพราหมณ์เตี้ย เป็นพราหมณ์แคระ
เฮ้ย
อืม
มันมันทำให้ฉันนึกถึงเผ่าดูอิด ของแบบว่า <laughs> พวกแบบว่าแนว dungeon ของโซนยุโรปเขาไงเขาจะมีเผ่า dwarf อะไรเงี้ย
อา
เผ่าคนแคะอืม
อืม ชื่อวามนาวตาร วามนาวตาร เป็นปรางที่อวตารไปเป็นพราหมณ์แคระ หรือว่าพราหมณ์เตี้ย บางคนก็บอกว่าเตี้ยค่อม อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ไปสู้กับหลานของ
เอาจริงนะเอาจริงแล้วในที่แค่กำลังสงสัยอย่างหนึ่งก็คือในยุคอินเดียยุคเก่าอะเขามองคนแคะว่าเป็นคนไม่สมประกอบหรือเปล่าหรือเขามองว่าเป็นผู้มีพลังพิเศษหรือว่าอะไรเป็นไงปะ
หือ
เพราะว่าเพราะว่าฉันไม่เคยได้ยินเรื่องราวของคนแคะสลับตำนานอินเดียหรือตำนานอินเดียเท่าไหร่เลยว่ะ ตำนานรามเกียรติ์อะไรพวกเนี้ย
คือ คือถ้า ถ้าเอาตรง ๆ ถ้าใน อ อ่า ศาสนาส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะมองพวกที่
อืม
เอ่อมีความผิดปกติพวกเนี้ยเนี่ยว่าเป็นคำสาป
อ่า
เป็นก็คืออย่างที่เราเข้าใจกันว่ามันเป็นแบบเหมือนโชคร้ายเป็น
อ่า เออเออเออ
อะไรที่เลวร้ายมากๆใช่ๆเขาก็มีความแบบเหยียดในคำสอนของเขาเหมือนกัน
โอ้ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าฉันรู้เรื่องพวกนี้น้อยก็ได้นะก็เลยไม่ค่อยได้ยินตำนานที่เล่าให้ฟังว่าแบบว่าก็คือเหมือนประมาณว่าตัวละครในพวกตำนานอินเดียหรือรามายะหรือรามเกียรติ์อะไรเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงคนแคะเลยเว้ย
อ่า
get ปะเจอน้อยมากส่วนใหญ่จะพูดถึงสัตว์แคะหรือนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืม
เออเขาไม่ค่อยพูดถึงหรือมันไม่ค่อยดังนี่แหละก็เลยไม่ค่อยได้เจอเลยไม่ค่อยคุ้นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็แบบหูดังนู่นนี่นั่นหรือว่าจะพูดถึงว่าแบบว่าเผ่าดอฟเผ่าอะไรเงี้ยโซนยุโรปจะมีเยอะมากพูดถึงเยอะมาก
อืมๆจริง อืม อืม
อืมก็แค่นั้นแหละพี่แค่รู้สึกว่ามัน
อ่าถ้าถ้าใน
ไม่คุ้นเฉย
ถ้าในคัมภีร์ของฮินดูเนี่ยมี มี ผู้หญิงที่ค่อม ค่อมแล้วก็ไปทำดีกับพระกฤษณะ
ๆอืมอืม
แล้วก็หลังก็หายค่อมแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ตกไปเป็นเมียพระกฤษณะอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ก็มี
มามาครับอ๋อฮะมาแล้วแล้วทำไมก็ถึงไปเป็นพราหมณ์แคระอ่ะ
อ่าเอาผมไม่ลงเนื้อเรื่องลึกแล้วกันเอาเป็นว่าเขามีเหตุที่ต้องไปเป็นพราหมณ์แคระเนี่ยอ่าเขามี อ่าเขาเรียกว่าเพื่อเพื่อที่อ่าสร้างให้ดูแบบว่าเป็นคนที่พิการแต่ว่าศรัทธาใน ใน อ่าพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยบำการบำเพ็ญพรตศรัทธาเอ๊ยเขาเรียกว่าอุทิศชีวิตให้กับบำเพ็ญพรตจนน่าเลื่อมใส อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออวตารนี้จะเป็นประมาณนั้นแต่พี่สังเกตดีๆตอนนี้คือเริ่มเป็นคนแล้วนะ
ใช่เป็นคนแล้วแต่เป็นคนแค่ครึ่งคนอ่าอันนี้เหมือนประมาณคนเนี่ยครึ่งคนนะ
แต่ว่าก็ยังมี ครึ่ง อ่าเมื่อกี้จะเป็นครึ่งสัตว์ครึ่งคน
ตอนแรกครึ่งคนครึ่งสิงเออใช่
อ่า ตอนนี้เป็นครึ่งคนแล้ว อืม
อ่าใช่ ครึ่งคนครึ่งนักพรตซะด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า ต่อมา เกิดเป็น
อันนี้อันนี้ที่เท่าไหร่แล้วนะ หกหรือเจ็ดแล้วนะ
อันนี้ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับก่อนกุมารวตาร อ่ามัตมัตสยวตารกุมารวตาร อ่า วรหวตาร
อ่า อ่าปลาเต่า
อ่า สิง วามรวตารอ่าตอนนี้ไปให้
ปลาเต่าแล้วอะไรวะ
พราหมณ์แคะเนี่ยเป็นปางที่ห้าต่อไปคือปางที่หก
หมู
ปางที่หก ปางที่หกเกิดเป็นพระรามเหมือนกัน
อ๋อ
ชื่อพระรามเลย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่พระรามที่ในรามเกียรติ์หรือรามายณะ
อ้าว
อ่าคนนี้เกิดเป็นพราหมณ์เหมือนกับ เมื่อกี้เลยวารหวตารอ่ะ อ้าวเพื่อเกิดเป็นอ่าคล้ายๆวามาวตารเมื่อกี้ วามนาวตารเมื่อกี้ อ่าแต่ว่า
อืม
เา ทีนี้เกิดเป็น พระ อ่า เป็นพราหมณ์ชื่อรามเหมือนกัน ชื่อเหมือนพระรามเลย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็บำเพ็ญพรตบูชาพระศิวะ บูชา ๆ ๆ ๆ พระศิวะ ชอบมากเลยประทานขวานให้เล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นขวานที่มีฤทธิ์มากมายมหาศาลมาก
แล้วก็ทำตกน้ำ
คือรุนแรง ไม่ ใช่ อันนั้นนิทานแล้ว ทีนี้ ทีนี้ไอ้ขวานตัวเนี้ยมีอำนาจมาก ใช่ไหม อ่า ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อ ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า ประสุราม
ปะสุราม
ใช่
หมายถึงตั้งชื่อให้ขวานหรือให้ชื่อคนนะอีกรอบ
หรือ ชื่อให้คนใหม่ว่า ปราสุราม